ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเสียบชวนชมนะครับผมต้นเล็กอย่างนี้ให้ดูนะครับผมต้นขนาดนี้ หลังจากที่เราเสียบไม้แบบมีเสียบปั๊บเนาะ เราก็จะได้ไม้ในลักษณะแบบนี้มาเราก็จะได้ไม้ที่ดูดอกน่ารักน่ารักนะครับผม ก็อยู่ที่เราชอบว่าเราต้องการดอกแบบไหนสไตล์ไหน ต้องการที่มีสีสันโดดเด่นแบบนี้ หรือว่าต้องการมีไม้ที่มีสีสันผืนเดียวอย่างนี้ เราก็เอามาทำอันนี้คือเรียกว่าไม้ที่มีสีสันผืนเดียว อันนี้จะคือ โพธิการนะ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เองนะเพราะว่าหนอนจะเล่นงานโพธิการก็จะมีความสวยงามนะครับผมนะครับผมเนาะ ทำไมชอบนะครับผมจังเลย อันนี้จะเป็นขาวมะลิตัวนี้นี่ดอกนี้ไม่สมบูรณ์เองนะคือหนอนเล่นงาน ให้ดู นี่นะดอกจะไม่สมบูรณ์นะหนอนเล่นงาน ก็ดอกกระไปที่จะเป็นไม้ที่สมบูรณ์แล้วก็จะดอกที่สวยนะครับผม อันนี้จะเป็นขาวมะลินะ จะมี ขาวสีสดใสนะขาวมะลิ สองต้นนี้ไม้ต้นโตนะเหมาะที่จะไปทำแฟนซีมากๆเลย เพราะว่ากิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สามกิ่งใหญ่ๆเลย อันนี้ผมแต่งฟอร์มไว้แล้วสามกิ่งใหญ่ตัวนี้ก็สามกิ่งใหญ่ๆรอบกิ่งที่สี่ที่ห้ากำลังแตกออกมา เหมาะที่จะไปสร้างงานแฟนซีมากๆ การสร้างงานแฟนซีแบบไหนคือแบบนี้นะที่ผมทำให้ดู อันนี้ผมก็เสียบแฟนซีเห็นไหมเนี่ยเสียบ แล้วก็อันนี้มาเสียบอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมตรงที่เสียบครั้งหนึ่งอันนี้ติดหมดแล้วนะ ก็รอตอนเย็นจะถอดถุงก็แล้วกันเพราะว่า ตอนนี้อากาศร้อนไปหน่อยเห็นไหมไอ้ติดหมดแล้วนะ ออกกระตุ่มแล้วก็มาทำงานให้เลย เนี่ย ก็มาเสียบแบบนี้ เราเป็นการเสียบแฟนซีแบบต่อเติมไม้นะครับผมต้นนี้เช่นกันต้นนี้ผมจะเสียบวันนี้นะตอนบ่ายๆต้นนี้ผมจะเอาอะไรมาใส่ดีล่ะ กิ่งขนาดนี้กิ่งเล็ก ว่าจะเอาอะไรนะ โกลเด้นเยียมาลงนะ แล้วก็จะเอาโกลเด้นเยียมาลงแล้วก็จะเอาโกลเด้นชิคาด้าใส่ไปด้วย ในต้นนี้จะทำให้เป็นแฟนซี อันนี้มาแล้วนั้นไม่ <laughs> แบบนี้เราจะสร้างงานแฟนซีได้สวยนะครับผมสร้างงานแฟนซีได้สวย อย่างตัวนี้ก็ได้ราศีแล้วนะหลายหลายสีแล้วแล้วก็รอกิ่งต่อไป แล้วก็อีกไม่นานไม้เหล่านี้ก็จะออกดอกพร้อมกันและจะมีความสวยงามให้เราได้ชื่นชม สองต้นนี้เหมาะที่จะทำแฟนซีไม้ต้นโตนะแข็งแรงทุกอย่าง ให้นี่ไปด้วย ต้นดอกแดงๆอันนี้ดอกต้นเล็กอยู่นะต้นเล็กอยู่ เล็กอยู่นะ แต่ว่า เอาไปให้เปลืองกระถางที่บ้านก็แล้วกันเนาะเอาไปดูแลต่อเอาไปเป็นภาระก็แล้วกัน ก็ดอกสวยดีเอาไปเลี้ยงดูเพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์ตัวนี้นะ ก็ สาม ก็รวมทั้งหมดสามต้น200นะ รวมทุกอย่าง200หากท่านไหนสนใจ อันนี้เหมาะที่จะทำแฟนซีมากเลยแฟนซีมากเลยเอาไปทำแฟนซีได้สวยไม้สองต้นนี้ เดี๋ยวเรามาเสียบงานกันครับผม ไหนไอเนี่ยตามมาติดติด บาเอ้ยดาว ไอ้ หมดละเดี๋ยวทำงานครับผม โอเคครับผมต้นนี้เนาะเราได้ต้นมาแล้ว หากเราต้องการแบบชัวร์ๆนะ ให้เรางดน้ำต้นตอให้แห้งก่อนสัก3 วันนะครับผม3-4 วันก็ไม่เสียบ แต่ว่าไม่งดก็ได้นะ แต่ว่าต้องการให้ชัวร์ติดเลยเราต้องงดนะครับผม แต่ครั้งแรก ดูระดับไม้ อันนี้กิ่งพันที่จะมาลง ใช้หมดได้ถึงยอดปลายนะอันนี้ผมก็ลองใช้ยอดปลาย เดี๋ยวเอาตรงไหนดีให้ดูก่อนเอายอดปลายเก็บไว้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนเนาะ ใช้สามตาไม้ถึงจะได้สวย อันนี้ต้องทิ้งให้ไกลนะผมเคยแล้วนะ เนี่ยเสียแล้วตัดแล้วก็เก็บมาเสียบเหมือนเดิม หลายท่านได้ไป ดอกเดียวดอกจัดเดียวเอาอย่างมาให้เนาะขึ้นมาดอกที่เก่าอย่างขึ้นมาโอ้ย ตายเลยผม โอเค ตรงไหนที่เหมาะเราก็จัดการตัดทิ้งเลย ได้แล้วก็ ไม่เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นเนาะเชือบตัดอย่างนี้นะ อย่าเอาใส่กลับหัว ตอนนี้เขาจะมีตาอยู่เนาะให้ดูอันนี้ถุงพลาสติกนะ ถุงใส่ ก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปให้อยู่ตรงมุมจะง่ายเพราะว่าทำไมไว้ตรงมุมจะง่าย แล้วก็เอาลงเลยนะเอาลงเลย เอาลงเราก็วางตำแหน่ง ที่เหมาะสมให้อยู่ตรงกลางเพราะไม้เวลา จะสวย ความสวยงามว่าแผลเข้าสวยไม่สวยจะอยู่ที่เราปาดแผลถ้าเราปาดแผลได้ตรงนะ ไม้จะสวยถ้าเราทำไม่ตรงแล้วก็ระวังไม้จะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนั่นคือแผลจะไม่สวย เนี่ยแผลสวยเขาเรียกว่ายังไง นี่คือการเข้าแผลที่สวยคือไม้จะวางได้ตรงเห็นไหม รายละเอียดจะสวยงาม แทบจะไม่เห็นริ้วรอยในการทำงานแล้วก็ต่อไปจะกลมกลืนกันไปนี่คือการทำให้ไม้ที่เขาเข้าแผลได้สวยแต่ว่าได้เขาแผลเนาะบอกได้ว่าในของอีสานในของแผลว่าร้ายกับลงสาวลงข้าวไปนะครับ ผมก็จะได้ไปตลาดก่อนนะเพราะว่าผมต้องไปซื้อยาให้แม่แล้วถึงได้กลับมาทำงานต่อเพราะเดี๋ยวค่อยมาดูนะหากท่านไหนสนใจก็ทักมาทางไลน์ได้นะครับผมก็ต้องไปตลาดซื้อยาให้แม่แม่นอนรออยู่ผมก็ลืมไปหมดเดี๋ยวรดน้ำชมแล้วก็จะได้กลับมากินข้าวเช้าแล้วก็ จะได้ทำงานต่อ ก็คงจะยาวไปอีกตอนเย็นเจอกันใหม่นะครับผม นี่นะ200นะเอาไปทำเป็นสีได้สบายๆแล้วก็ได้ไม้ที่สวยๆเก๋ๆเลยนะครับผมแข็งแรงมากๆทั้งสองต้นนี้กิ่งสมบูรณ์พร้อมที่จะทำงานเป็นสีพร้อมเราจะเอาไปคันมือได้เลยนะคันมือแบบสนุกๆได้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณนะคุณอาทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากขอบคุณและจบเพียงเท่านี้เด้อครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็สับแตก